สวัสดีเจ้าพี่น้อง กำลัง ล้างพัดลมเสร็จเจ้า ล้างพัดลมเสร็จแล้วก็หิวขนาดเลย จะแกงแต่ว่านี่ยำหน่อไม้แล้วหน่อไม้เหลือเจ้าหน่อไม้เหลือที่ตะวานะ จะเอามาแกงเจ้า แกงใส่ อันนี้เป็นบวบบวบเตรียมมาพัดวันนั้นใส่วุ้นเส้นน่ะเจ้าเดี๋ยวจะเอามาแกงใส่หน่อไม้เลย มันเหลือ ถ้าจะใส่เห็ด เห็ดอย่างก็ เป็นห้องเห็ดอย่างก็ นี่อย่างนี้ อย่างก็ บูนาชิเมจิอีกอะ สีสีน้ำตาลกับสีอันนี้ อันนี้ บูนาปิ <laughs> บูนาปิว่ะอันนี้อ่าอ่าบูนาชิเมจินี่เห็ดเมจิเอกอะเห็ดญี่ปุ่นเห็ดอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวจะเอามาแกงเจ้า เดี๋ยวเอามาล่างเห็ดกันเนาะ ล้างเห็ดแล้วตำน้ำพริกเจ้า ล้างเห็ดกันเนาะ ล้างเห็ด พริกเราก็ไปตำ น้ำไม่จะล้างแก ล้างก็จะซอย สองนั้นจะมาแกงเลย น้องไม่กระป๋องนี่แกงก็ได้ อ่า แกงก็ได้ยำก็ได้ ใส่เอาใส่อัน อันนี้ชะม้อใส่อันอย่างเนาะ ใส่อ่า อย่างก็ แกงไตปลาใส่แกงไตปลาชะม้อโอ้ย นี่เอาเอา แกงหมดตั้งแต่ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวแกงไว้กินตอนเย็นเด้ ตอนนี้สองโมงแล้วจ้า น้ำไหนเฮ็ดนี่ ปาดเอาแต่ตรงนี้มันออกกับปอนะ อัน ที่นี่เป็นว่าบ่ต้องล้างนี่นะ นี่ เป็นว่าบ่ต้องล้างนี่นี่แต่เขาก็จะล้างอยู่เจ้า ล้างหมอกล้างให้มันมันก็พอละ สองสองถุงแกงเดี๋ยวมันก็มีสักเดี๋ยวมันก็มีน้อยเดียวเอง จะเอา เดี๋ยวน้ำพริกเขาก็ตำ บวบ อันนี้เป็นห้องอย่างบ่ห้องนะ ภาษาอังกฤษว่า winter melon นี่เหรอ แต่ว่าอัน ภาษาภาษาจีนอย่างก็ตงกวายนะ ตงกวายก็เขาจะไปเขาจะเนี่ยจะได้นี่ แต่เอามาพัดกับล้ำเจ้า นี่เลย เดี๋ยวมันเหลือก็วันนั้นมันซื้อมาลูกหนึ่งมันเหลือก็เอาแกง เนี่ยจ้ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมาลวกกินกับน้ำพริกกับล้ำเจ้า มันเฮาห้องมันจะคล้ายๆบะน้ำมันบะน้ำมันก็ หัวมัน ใส่รวมตึงเฮ็ดนี่เลย อุ้ยคนเดียวพอดี น้องไม่ นอเขาจะ นอเหลือสองอัน นี่กระป๋อนี่มันขาดนี่ สองโมงนะน้องพัดลมเซ็ต อุ้ยมันแตกเองด้วยนะ นี่ก็พอละ ชอยโบ๊ะชอยบ้านนี่นะ เฮ็ดตอนแรกว่าจะซื้อมา ซื้อมาพัดตอนเย็นนี่ บ่มีตอนเย็นนี่มันไม่ใครกินข้าวก็เอามาแกง เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกันเด้อ ตั้งน้ำไว้ก่อนหน่อ ไปตำน้ำพริกกันเนาะ ใส่เกลือลงไปหน่อย พอละ หอมแดง กำลังหายากการบ้านเสร็จเจ้า ล้างพัดลม กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปเลย แล้วก็จะไคร้ ตะไคร้ เอาหัวมันใส่พอเดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะนี่จะตุบใส่ไป ให้มันหอมอืม พอ เดี๋ยวจะเอาตุบใส่ จะแกง ตำแล้วบัดนี้ พริกเนาะ พริกแต่ว่าใส่สามหน่วยไปสี่หน่วยกับอัน ยำหน่อไม้กับเผ็ด ใส่พริกหนุ่ม ใส่กะปิไปหน่อย กะปิ พอแล้วไปกินเยอะ เดี๋ยวใส่น้ำห่า โอเคแล้วเนี่ยได้ประมาณนี้แล้วกะ ไม่ต้องตำละเอียดนักแล้วเนาะ ถ้าแต่ ตำละเอียดนักมันก็ บ่อร่อยเนาะค่ะ อืมโอเคละ เดือดแล้ว น้ำนั่งคนเนาะ อืม หน่อไม้กับบวบนี่เราใส่ไปเลยเนาะ เห็ดเดี๋ยวเราไปใส่ทีหลัง มันมีใบนางรักเนาะ ได้ใส่ใบนางรักเนี่ยก็อร่อย หน่อไม้มีน้อยเดียวจะมัน กินเห็ดเยอะๆเร่งไฟ ต้มบวบกับหน่อไม้ให้มันเปื่อยกัน บวบเปื่อยหรือยัง โอ้ยจะเปื่อยแล้ว ใส่น้ำปลาร้าก่อน น้ำปลาร้า นี่จะหมดละเหลือสุดท้ายใส่ไป หมดแล้ว น้ำเปลี่ยนเลย ชิมก่อนนะคะ <coughs> ว้ายเผ็ด เปิดน้ำปลาร้าขวดใหม่ น้ำปลาร้าไม่พอ ใส่ไปอีก ไม่รู้อร่อยไหมนะยี่ห้อนี้ โอ้ยมันไม่เหมือน เขย่าแป๊บนึง ข้นดีจัง ขวดละแปดเหรียญเนี่ย โอ้ย น้ำปลาสองยี่ห้อเลยใส่ไป อืมหอมหอม อืม อร่อยแล้ว ใส่เห็ดแล้วค่ะ อุ้ยน้ำมันจวกเลย โอ้ย เดี๋ยวก็เก็บไว้ หน่อไม้มีนิดเดียว ปล่อยมัน จะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะปลาร้ามีผงชูรสแล้วค่ะ เร่งไฟแป๊บนึง โอ้ย น่ากินไหมคะ โอเค จะสุกแล้ว เดี๋ยวน้ำพองๆนะ หัวข้าวแล้วเนี่ย วันนี้ไม่ต้องนึ่งข้าว นะ ยุบแล้วเหลือนิดเดียวเอง ไม่ต้องนึ่งข้าว ข้าวเหลือตั้งแต่เมื่อวาน ให้มีใบเป็นนางรักเนาะ อืม น้ำมันหวานหวาน อืม สุกแล้วค่ะ ปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเรามากินกัน อืม ตักใส่ชาม มาจ้ะ ทีนี้เราก็มาตักใส่ชามทานกันค่ะ เห็นไหมคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด หน่อไม้มีนิดเดียวเอง ตักใส่ชาม ตะไคร้ เหลือเดี๋ยวเย็นนี้ก็กินอีก <laughs> เพราะไม่ได้ทำกับข้าว มาจ้ะมาทานด้วยกันนะคะ มาจ้ามาจ้ามาทานข้าวกันค่ะ หิวแล้ว แกงเห็ด ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเมื่อวานเราอุ่นเอา เดี๋ยวยกแกงมาไว้ทางนี้ก่อน โอ้ย อืมน้ำหวานจวกเลย ข้าวไปอุ่นนะ ชืดเห็นไหม โอ้ ร้อน กระดาษนี่ไหม นี่ก่อน ร้อนนะ อืม อืม ตกบุบตกบับ ร้อนเนี่ย วางตรงนี้แล้วกัน อุ่นก็ยังได้เหมือนเดิม อืม ตะไคร้ชอบกิน เผ็ด สองโมงครึ่งพอดี อืม อืม อร่อย อืมบวบแล้ว อืม อืมเอาข้าวมุดน้ำ ปลาร้าซื้อมาใหม่เนี่ยอร่อย อืม โอ้ยร้อน แกงก็ร้อนข้าวก็ร้อน หิวด้วย อืม อืมอร่อย ซื้อมาเช้านี้เห็ดว่าจะเอามาผัดผัดน้ำมันหอยผัดน้ำมันหอยก็อร่อย แล้วเย็นนี้ไม่ได้ทำกับข้าวก็เอามาแกง เห็ดมันสดๆอย่างนี้นะไว้หลายวันไม่ไม่อร่อยมันไม่เสียแต่มันไม่อร่อย ซื้อมาก็ทำ อืมอืม ชอบนะชอบมาข้าวมุดน้ำอย่างนี้แหละ <laughs> ข้าวเรากินเองไม่เป็นไร สมัยก่อน ถ้าเรากินข้าวถ้าเราไม่ใช่สมัยก่อนถ้าเรากินอยู่บ้านถ้าเรากินข้าวเราชอบเอาข้าวมุดน้ำใช่ไหม ดำน้ำใช่ไหมแล้วก็ ตักมาเองเฮ้ย ข้าวร้อน มาเด้อมาเด้อ อืม ธรรมชาติบ้านๆนี่แหละอร่อย อืม อุ้ยเห็น อืม ถ้าใส่ใบนางรักอืมจะหอมนะเนี่ย ข้าวคือ ช่างมัน อืม อร่อย ทำเองกินเองอร่อยเอง ดู ข้าวมัน มันข้าวข้าวเหนียวอ่ะ แล้วมาอุ่นอีก มันเลยติดมือ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วกันเจอกันคลิปใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อืม คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ ถ้ารักกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Saolanna ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ข้าวเหนียวติดมือ